สวัสดีค่ะทุกคน mini project วันนี้ก็คือข้าวสีรุ้งนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราทำก็คือให้มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ อุปกรณ์ก็มีน้ำส้มสายชู ข้าว ถ้วยนะคะ แล้วก็ช้อน สีผสมอาหาร ไปดูกันเลย ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่สักประมาณสองช้อนนะคะ ใส่เพื่อให้ไม่ให้มันติดกันนะคะ ไม่ให้เม็ดข้าวติดกันนะคะ อุ๊บ อืม แล้วก็เอาไปตากค่ะ ยังไม่ขาวอ่ะ แต่เม็ดข้าวมันขาวอยู่แล้วนะ มันไม่ติดสีอ่ะ แต่อันนี้มันเลอะไปแล้ว งั้นเอาอันนี้กันอึ๊บอึ๊บน่าจะประมาณนี้ น่าจะได้แล้วนะมิเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง นี่ค่ะ รู้ไหมว่าเป็นรูปอะไร <laughs> นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ ผลงานที่ทำมันประมาณหนึ่งวันนะคะ บอกเลยไหมว่าเป็นรูปอะไร มันคือรูป เป็ด <laughs> นะคะ มันแอบเหมือน เป็ดบวกห่านนะคะเป็นเป็ดนะคะ แต่มันคือเป็ดนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ mini project ครั้งนี้นะคะ บ๊ายบาย